ประวัติศาสตร์ประเทศโรมาเนียออฟต้องบอกไว้ก่อนคือออฟก็เป็นฐานะคนที่มาท่องเที่ยวคนหนึ่งที่ได้มาเที่ยวประเทศนี้แล้วก็เหมือนกับคนที่อยากจะรู้ก็เลยลองอ่านดูอยากจะรู้คร่าวๆแล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังเท่านั้นฉะนั้นความถูกต้องของชื่อหรือของอะไรต่างๆเนี่ยก็อย่าไปยึดกับตรงนั้นมาก ข้อมูลตรงนี้ก็มาจากเว็บไซต์ของการท่องเที่ยวของประเทศโรมาเนียอาจจะมีเพื่อนๆบางคนสงสัยแบบออฟก็ได้ว่าชื่อประเทศโรมาเนียเนี่ยทำไมมันคุ้นๆเหมือนคำว่าโรมันเติม IA ก็เป็นโรมาเนีย ก็มาหาคำตอบจากในนี้เลย โรมาเนียเป็นประเทศที่คนไทยสามารถเดินทางเข้าได้ด้วยวีซ่าเชงเก้นแบบ multiple เป็นวีซ่าที่ยังไม่หมดอายุแล้วก็เป็น multiple ด้วยและมีวันเหลืออยู่ก็สามารถเดินทางเข้าโรมาเนียได้ณวันที่พูด แต่อนาคตจะเป็นยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งหรือถ้าจะขอวีซ่าโดยตรงกับสถานทูตโรมาเนียในกรุงเทพก็ได้ เรามาดูแผนที่กันก่อนก็คือเป็นประเทศที่อยู่ยุโรปตะวันออกแน่ๆแหละซึ่งก็จะมีทางด้านขวาเนี่ยติดกับทะเลดำก็คือมีภูมิประเทศที่น่าสนใจทางด้านบนก็อยู่ติดกับยูเครนซึ่งก็อยู่ใกล้รัสเซียอีกต่อหนึ่ง ส่วนอาณาเขตของประเทศนี้ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้รู้จักมากแต่มีชื่อบางชื่อที่เราคุ้นๆก็อย่างเช่นทรานซิลเวเนียก็คือที่ตั้งของเมืองบราชอฟที่อยู่ทางขวาล่างของสีส้มเนี่ยก็คือเป็นที่ตั้งของปราสาทท่านเคาน์แดร็กคูล่าแล้วก็เมืองหลวงคือบูคาเรสต์ก็คืออยู่ที่ภูมิภาควัลลาเชียก็อยู่ขวาล่างของประเทศคือเมืองหลวงนี้ไปอยู่ขวาล่างของประเทศเลย ใครจะรู้ว่าประเทศนี้เป็นประเทศที่เก่าแก่ที่สุดประเทศหนึ่งของโลกเหมือนกันจุดเริ่มต้นของโรมาเนียประวัติศาสตร์จริงๆเริ่มต้น 2,000 ปีก่อนคริสตกาลก็คือมีกลุ่มหนึ่งที่มาตั้งรกรากอยู่ที่นี่ชื่ออะไรก็ช่างเถอะแต่ว่าโรมาเนียเรียกพวกเขาว่าดาเชียน แล้วพอมา700ปีก่อนคริสตกาลก็มีชาวกรีกซึ่งอพยพเข้ามาในเขตของทะเลแบล็กซีอันนี้คืออพยพมาเลยนะปัจจุบันนี้ตั้งเมืองอยู่ในพื้นที่ที่ปัจจุบันเรียกว่าเมืองคอนสแตนตา ก็เป็นเมืองดังเมืองหนึ่งที่อยู่ริมทะเลแบล็กซีของโรมาเนีย ครับสรุปว่าก่อตั้งโดยคนกลุ่มหนึ่งมาจากไหนไม่รู้แล้วก็มีชาวกรีกอพยพมาอยู่ริมทะเลแบล็กซีแล้วก็ประมาณ100ปีก่อนคริสตกาลมีชาวโรมันเริ่มเข้ามาบ้างแล้วก็สรุปนิดนึงว่าโรมันเนี่ยก็คือเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มากในสมัยนั้นแล้วก็จุดศูนย์กลางก็คือกรุงโรมที่อิตาลีนั่นแหละ เขาก็ยึดครองไปทั่วเลยนะก็มายึดครองแถบนี้ด้วย106ปีก่อนคริสตกาลก็มาบุกอาณาจักรของดาเซียเนี่ยที่พูดชื่อไปแล้วแล้วดาเซียก็เลยกลายมาเป็นจังหวัดหนึ่งของอาณาจักรโรมันคือเขาบุกไปทั่วนะแถบอียิปต์ลิเบียอะไรก็บุกไปหมดเลยฉะนั้นโรมันนี่แทบจะครองโลกในช่วงเวลานั้นคือไม่ว่าเราจะไปดูประวัติของประเทศไหนในยุโรปเนี่ยมักจะมีอาณาจักรโรมันมาเป็นส่วนหนึ่งอยู่เสมอ ทีนี้อาณาจักรโรมันเองก็ไม่ได้อยู่ยืนยงในช่วงเวลาถัดมาแล้วกันก็มีกลุ่มเขาเรียกว่าบาบาเลียนจากทางเหนือแถบสแกนดิเนเวียนเนี่ยสมัยนั้นเขาเรียกว่าพวกคนเถื่อนซึ่งสมัยนี้ก็ไม่เถื่อนแล้วเพราะว่าพวกอานารยชนบาบาเลียนทั้งหลายเนี่ยปัจจุบันก็คือพวกประเทศยุโรปดังๆที่เรารู้จักนั่นแหละก็คือเยอรมันหรือว่าฝรั่งเศสพวกนั้นแหละก็คือลงมาบุกโรมันแล้วก็เกี่ยวอะไรกับประเทศโรมาเนียเพราะว่าอาณาจักรโรมันก็เริ่มที่จะเสื่อมความเข้มแข็งในการปกครองพื้นที่ดาเซียไป ก็เดี๋ยวเพิ่งงงนะดาเซียก็คือที่เราบอกไงที่เขามาก่อตั้งในเขตของที่เรียกว่าเป็นโรมาเนียในปัจจุบันมาตั้งแต่ต้น จะเป็นช่วงปีประมาณคศ400แล้วก็คนที่เคยเป็นคนเถื่อนของที่โรมันเรียกเนี่ยพอเวลาถัดมาก็เริ่มไม่เถื่อนเริ่มมีวัฒนธรรมมีอะไรต่างๆก็เริ่มปกครองพื้นที่ไปทั่วฉะนั้นอาณาจักรโรมันที่เป็นมีศูนย์กลางอยู่ที่โรมเนี่ยก็แตกสลายไปตั้งนานแล้วละกันโรมันก็ยังเหลือซีกขวาอยู่ ก็คือไปทางตะวันออก ครับก็เราก็กลับเข้ามาที่โรมาเนียอีกทีหนึ่งคือมันก็มีความเกี่ยวข้องกันเพราะว่าอย่างที่บอกคือดาเซียเนี่ยคือโรมาเนียโบราณก็คือเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรโรมันแล้วก็ยังคาบเกี่ยวกับพื้นที่อาณาจักรโรมันตะวันออกด้วย พอปีประมาณคศ900ถึง 1100เนี่ยชาวแมกยาก็คือเป็นชาวฮังการีนในปัจจุบันนี่แหละประเทศฮังการีอ่ะ ก็จริงๆแล้วเป็นชนเผ่าเร่ร่อนจากแถบๆตอนกลางของทวีปเอเชียเนี่ยเขาก็เร่ร่อนไปเร่ร่อนมาแล้วก็มาบุกประเทศฮังการีคือพื้นที่ที่ปัจจุบันเป็นฮังการีเนี่ยแล้วก็แน่นอนว่ามาบุกดาเซียด้วยแล้วก็ยึดครองได้สำเร็จ ก็ต้องจำชื่อแมกยาไว้ปัจจุบันก็เป็นประเทศฮังการีอย่างที่บอก คือแถบของโรมาเนียเนี่ยสังเกตว่าจะมีเมืองที่แบบว่ามีบ้านเรือนอะไรเหมือนยุโรปเลยเนี่ยเพราะว่าเขาพอถูกแมกยาปกครองเนี่ยแมกยาเองก็รับอิทธิพลจากยุโรปมาเหมือนกันก็มามีการตั้งเมืองอยู่แถบทรานซิลเวเนียก็จะมีบ้านเรือนแถบเหมือนคล้ายๆยุโรปด้วย หลังจากถูกชาวแมกยาปกครองมาจนคศประมาณ 1400 ก็มีอาณาจักรอีกอันนึงซึ่งก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันก็คืออาณาจักรออตโตมันซึ่ง <laughs> มันคาบเกี่ยวกับหลายเจ้ามากเลยอ่ะออตโตมันเริ่มต้นก็คือมาจากชาวเติร์กที่เป็นชนเผ่าเร่ร่อนเหมือนกันคือมี2กลุ่มแล้วนะพวกมาก่อนเนี่ยคือแมกยาเนี่ยไปยึดแถบที่เป็นฮังการีส่วนพวกเติร์กก็เร่ร่อนมายึดครองแถบที่เป็นโรมันตะวันออกซึ่งก็คือเขตของประเทศตุรกีในปัจจุบันแล้วก็มาทีหลังเป็นชนเผ่าที่กล้าแข็งแล้วก็ยึดครองไปทั่ว แทนที่พื้นที่โรมันเดิมไปเยอะก็เรียกตัวเองว่าอาณาจักรออตโตมัน แน่นอนว่าพอปีคศ 1400 กว่าเนี่ยก็มายึดครองแถบที่เป็นโรมาเนียด้วยซึ่งเราจะเรียกว่าโรมาเนียอย่างเดียวมันก็ดูยังไงยังไงอยู่เพราะว่ามันมีหลายภูมิภาคมาก เรามาดูรูปนี้กันอีกทีหนึ่ง ก็คือแถบเนี้ยแถบซ้ายบนรวมทั้งทรานซิลเวเนียด้วยเนี่ยก็ถูกยึดครองโดยฮังการีอยู่ ส่วนแถบ ขวากับขวาล่างก็มีมอนโดวาตามในรูปนะสีเขียวกับ วัลลาเชียเนี่ยและรวมถึงที่ติดทะเลดำด้วยเนี่ยก็ถูกยึดครองโดยออตโตมัน แล้วเวลาถัดมาออตโตมันก็สามารถยึดทรานซิลเวเนียได้ด้วยแล้วก็ยึดไปจนถึงฮังการีด้วยแต่ท่อนนี้คืออย่าถือสาความถูกต้องมากเอาคร่าวๆก็คือออตโตมันเขาก็ยึดไปจนถึงชายแดนของประเทศออสเตรียเลย ซึ่งช่วงนั้นเองเนี่ยก็เกิดกษัตริย์ของโรมาเนียที่กล้าแข็งคนหนึ่งออฟขอไม่อ่านชื่อแล้วกันภาษาท้องถิ่นอ่านไม่เป็นก็ภาษาอังกฤษเขาก็จะเรียกว่า ไมเคิลหรือมิชาเอวะ the Brave ก็คือได้รวบรวม3อาณาจักรวาลาเชียมอนโดเวียและทรานซิลเวเนียรวมอาณาจักรเสร็จแล้วเพื่อต่อต้านพวกเติร์กแต่สุดท้ายผ่านไปแค่ปีเดียวก็ถูกจัดการโดยทั้งเติร์กด้วยก็คือออตโตมันแล้วก็กองทัพของราชวงศ์ฮับสบูร์ก มีชื่อใหม่อีกแล้วฮับสบูร์กเนี่ยก็คือเป็นราชวงศ์ที่กล้าแข็งมาจากออสเตรีย ซึ่งในภายหลังเนี่ยก็ยึดฮังการีกลับคืนมาจากพวกออตโตมันทุกคนอาจจะเคยได้ยินอาณาจักรออสเตรียฮังการีนั่นแหละ ฉะนั้นก็เลยเกิดการแบ่งเค้กกันก็คือฮับสบูร์กเนี่ยก็ยึดทรานซิลเวเนียกลับไป ส่วนพวกออตโตมันก็ยังได้วัลลาเชียและมอนโดเวียด้วยเอาเป็นว่าออตโตมันได้ทางขวาล่างกับทางขวาส่วนฮับสบูร์กก็เอากินตอนกลางกับครึ่งซ้ายไป แล้วมันเกี่ยวยังไงก็เพราะว่าทรานซิลเวเนียเนี่ยมีบ้านเรือนอะไรที่มันดูเป็นยุโรปมากก็คงเป็นเพราะว่าฮับสบูร์กได้ยึดครองไปนั่นแหละ กาลเวลาก็ล่วงเลยมาจนถึงปีคศ 1800 กว่า ก็ประมาณ300เกือบ400ปีที่ออตโตมันกับฮับสบูร์กจากออสเตรียยึดครองประเทศนี้ ซึ่งก็จะมีอยู่ชื่อหนึ่งที่ถ้าใครมาเที่ยวที่นี่อาจจะคุ้นๆก็คือคาร์ลที่1ซึ่งถ้าเป็นภาษาเยอรมันก็คือคาร์ล หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือชาลส์ชื่อเขาเดียวกันหมดเลยแต่แค่เรียกไม่เหมือนกันเท่านั้นเองก็คือเป็นเชื้อสายของเยอรมันถูกส่งมาปกครองที่นี่ถ้าบอกว่าเชื้อสายเยอรมันเนี่ยคือตอนนั้นประเทศเยอรมันยังไม่ก่อตั้งนะแต่ว่าเรียกว่าอาณาจักรโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งก็คือเป็นอาณาจักรของชาวเยอรมันทั้งหลายอ่ะที่เขาแตกกันมาเยอะๆๆๆๆนั่นน่ะโดยที่ช่วงนั้นก็คือออสเตรียฮังการีเนี่ยเป็นอาณาจักรของชาวเยอรมันที่กล้าแข็ง เอาเป็นว่าถูกส่งมาปกครองที่นี่ก็กลายเป็น Prince of Romania คือเท่าที่ออฟจำได้เนี่ยเป็นได้แค่ Prince เพราะว่าการที่จะเป็น King เนี่ยเหมือนกับว่าในอาณาจักรโรมันอันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยใครจะเป็น King ได้ก็ต้องได้รับการรับรองก่อนฉะนั้นก็เลยเป็นแค่ได้แค่ Prince แล้วก็มีความสำคัญยังไงPrince คาร์ลที่1เนี่ยเป็นคนประกาศอิสรภาพจากอาณาจักรออตโตมัน ฉะนั้นในปีคศ 1881 ก็เลยได้ก่อตั้งขึ้นมาเป็น Kingdom of Romania เป็นประเทศโรมาเนียอย่างเป็นทางการก็คือเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อ ไม่ถึง150ปีที่แล้วนี่เอง กาลเวลาล่วงเลยมาอีกหลายสิบปีจักรพรรดิฟรานซ์โจเซฟของออสเตรียเนี่ยก็ยกฐานะให้เป็น king ไปแล้วแต่ว่าพอคาร์ลที่1สิ้นพระชนม์เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ตรงกับสงครามโลกครั้งที่1พอดี ฉะนั้นหลานของคาร์ลที่1ซึ่งเอาเป็นว่าไม่พูดชื่อเยอะแล้วกันเดี๋ยวงงยังไงโรมาเนียก็จำเป็นต้องเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่1แต่ว่าบังเอิญโชคดีคือตอนนั้นต้องเข้าใจว่าโรมาเนียเป็นประเทศก็จริงแต่ว่ายังคงเล็กอยู่เพราะว่ายังมีส่วนที่เคยสูญเสียไปให้กับเจ้าอื่นแล้วก็ยังไม่ได้กลับมาฉะนั้นก็เข้าร่วมเพราะว่าอยากจะได้ส่วนที่เป็นทรานซิลเวเนียแล้วก็อีก2พื้นที่เนี่ยกลับมาถ้าเป็นผู้ชนะฉะนั้นก็บังเอิญโชคดีเพราะว่าได้เข้าร่วมกับฝ่ายชนะพอดีก็คือฝ่ายอังกฤษฝรั่งเศสกับรัสเซียนั่นเอง เอาแล้วฝ่ายแพ้มันใครอ่ะฝ่ายแพ้ก็ตัวต้นสงครามเลยก็คือเยอรมนีออสเตรียแล้วก็ออตโตมันซึ่งเป็นตุรกีในปัจจุบันก็คือเป็นฝ่ายแพ้ เข้าร่วมแล้วก็เลยได้เป็นผู้ชนะสงครามก็เลยได้จังหวัดที่เสียไปกลับคืนมา แล้วก็พอมาสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยคือตอนนั้นโรมาเนียก็ยังมีเชื้อพระวงศ์สืบต่อเป็นคิงรุ่นถัดมาอีกแต่ว่าพอจบสงครามโลกครั้งที่2โรมาเนียกลับถูกโซเวียตยึดครอง คือจะไม่ยึดได้ยังไงอ่ะอยู่ใกล้กันสักขนาดนี้ โซเวียตยึดครองปุ๊บสุดท้ายก็ขับไล่เชื้อพระวงศ์ของโรมาเนียออกนอกประเทศก็เลยไม่มีกษัตริย์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ซึ่งจริงๆแล้วกษัตริย์องค์สุดท้ายเนี่ยก็เหมือนจะโดนประชาชนต่อต้านอยู่พอสมควรอยู่แล้วด้วยก็เลยสิ้นสุดเรื่องของเชื้อพระวงศ์ตั้งแต่ตอนนั้น โดยที่กษัตริย์องค์สุดท้ายก็หนีอพยพไปอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ ส่วนประวัติหลังจากนั้นก็เหมือนประเทศอื่นๆก็คืออยู่ภายใต้การปกครองของโซเวียตมาจนถึงปีคศ1990ก็คือ40กว่าปีก็โซเวียตล่มสลายก็เป็นอิสรภาพจากโซเวียตแล้วก็เริ่มต้นพัฒนาประเทศหลังจากนั้น ก็แค่ให้เข้าใจว่าเป็นประเทศที่เก่าแก่มากประเทศหนึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรโรมัน แล้วก็เคยโดนยึดครองโดยชาวแมกยาและหลังจากนั้นก็โดนยึดครองอีกโดยชาวเติร์ก ซึ่งต่อมากลายเป็นออตโตมัน แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่ถูกยึดโดยอาณาจักรออสเตรียฮังการีก็เลยมีความเป็นยุโรปอยู่เยอะมากพอสมควร แล้วพอสงครามโลกครั้งที่2ก็ถูกยึดโดยโซเวียตอีกคือเป็นประเทศที่โดนยึดมาตลอดเลยแต่ถึงจะโดนยึดโดยโซเวียตอยู่หลายสิบปีแต่ว่าไม่มีความเป็นโซเวียตเลยคือไม่มีความอะไรที่มันเป็นส่วนหลงเหลือของรัสเซียเลยคือโซเวียตปัจจุบันก็เป็นรัสเซียใช่ไหมเพราะว่ายังไงเขาก็ยังยึดว่าเดิมคือเขามีความเป็นชาวโรมันของเดิมอยู่ประเทศเลยชื่อโรมาเนียนี่ไง ครับก็จบแล้วนะครับวันนี้ก็มาเล่าให้ฟังนะครับก็เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงบ้างใครรู้ประวัติศาสตร์ข้อมูลเพิ่มเติมก็แชร์กันได้ที่คอมเมนต์นะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ